สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ทักทายสบายดีเป็นอย่างพี่น้องทางฝั่งลาวแล้วก็ฝั่งไทยสุผู้สุคนเมิดสุหม่องสุบอนเลยครับเด้อ พบพ้อกับช่างโรจน์คือเก่าครับมื้อนี้ก็ได้ หลังจากบ่ได้ทักทายกันหลายมื้อเนาะครับเนาะ เป็นจังใดแน่เนาะครับผมสำบายดีสุคนอยู่บ่ครับผม จังใดก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องสุคนคือเก่าเด้อครับเด้อ บ่ค่อยได้ลงคลิปครับช่างโรจน์ก็ได้ ลงแต่คลิปช็อตคลิปสั้น เนื่องจากว่ายากนำการนำงานครับช่วงนี้กำลังเข้มข้นเลยทีเดียว มื้อนี้ช่างโรจน์สิไปพู้นล่ะครับ โคกหนองนาคุณป้าพิษ ปกติก็ไปเฮ็ดงานอยู่ซุมื้อล่ะครับ แต่ว่ามื้อนี้อั่นพิเศษแหน่คุณป้าพิษเพิ่นโทรหาแต่เช้าเลย เนื่องจากว่าปลาที่เพิ่นเลี้ยงในบ่อนั่นเกิดการลอยขึ้นมาตายครับ ตายอย่างหลายเลยครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นปลานิลปลาตะเพียน ปลากดปลาบึกก็มี ตัวใหญ่เด้อครับ ตัวใหญ่ส่ำหมานี่ก็ลอยผงาบผงาบขึ้นมามันสิตายอะนะ สาเหตุจักเป็นหยังครับพี่น้อง เดี๋ยวติดตามชมบรรยากาศไปนำกันครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ครับ ฟางมีคราบน้ำมันเลยพี่น้องเด้อนี่ครับ ฟางเพิ่นเพิ่งเอาลงครับ เพิ่งเอาลงวันนี้น้ำมันเต็มหนึ่ง อาจจะมาจากเครื่องอัดฟางครับ อ่าก็เลยที่เหลือนี่ก็เลยเผา อืม ปลาตัวใหญ่เลยบ่จน ที่ลอยคอน่ะ
มีปลากดเหลืองครับ
ปลากดเหลือง ตัวใหญ่บ่
โอ้ซัม พี่
อ๋อพวกปลาตะพงตะเพียนเดสะ
ลอยลอยลอย ลอยจำนวนหนึ่งครับ ประมาณนับเป็นโลได้มันก็ไม่เยอะ
ลอยจำนวนหนึ่ง
ที่มันตาย
แต่แต่แต่ไม่ตายใช่ไหม
ตายเลยอ่ะ
โอ้
ตายแล้วอ่ะยังไม่เยอะแต่ที่ลอเล่ลอเล่อะเยอะ
อ๋อตายแล้วยังไม่เยอะ อ๋อโอ้ยเนาะ
ครับ
น่าสงสารเนาะ
ครับผม นี่เผาเผางี้ผิดกฎหมายเนี่ย
เหรอ
ครับ
ผิดกฎหมายด้วย
ครับ
<laughs> เออเราทำยังไงวันนี้แก้อาการ เฉพาะหน้า
ตังก็เสียปลาก็ตายอะต้องถามแม่ก่อน
<laughs> เออ เออปกติว่าฟางเนี่ยมันไม่น่าจะนั่นเนาะนะต้นเนาะดูอยู่หลายคลิปอยู่
แล้วดูว่าน้ำมันขาดออกซิเจน
อืม
แล้วฝนมันตกมาฝนมันเป็นกรดใช่ไหมครับ
เออ
ฝนเป็นกรดปุ๊บลงมาในน้ำปุ๊บทำให้น้ำเป็นกรดกระทันหัน
อืม
จริงๆปลามันเหมาะอยู่ที่ พี เอช เจ็ดถึงเก้า
เออ
ครับถ้าต้นที่ดู YouTube นะ แล้วฟางอ่ะ
เออ
ลงไปในน้ำปุ๊บ <coughs> ฟางคืออะไรฟางก็คือเศษหญ้าเศษข้าวใช่ไหมมันไปหมัก
อืม อืม
หมักเท่ากับอะไรหมักเท่ากับเป็นกรดถูกไหมครับทำให้น้ำมันเป็นกรดตื่มลงไปอีก
อืม
พอเป็นกรดปุ๊บปลามันอยู่ในสภาพกรดไม่ได้
อืม เออ
มันก็ลอยขึ้นมาบวกกับออกซิเจนไม่มี
อ
ที่ผมคิดนะ
ื
ผมก็เลยเอาปูนขาวมาลง
ม อืม
ให้น้ำมันกลับไปเป็นน้ำปูนขาวไปซื้อร้านร้านไหนวะร้านที่อยู่ในบ้านเราเนี่ยครับ
ได้มาจากไหนปูนขาวไวแท้ อ๋อ เขาก็เปิดแต่เช้าอยู่เนาะ
ครับผมแล้วก็ไปเอาใส่มา
ไม่กรมที่ดินเขาให้มา
อ๋อ
ตั้งแต่ขุดบ่อนั่นแหละ ไม่ค่อยได้ใช้
ไว้โรย ไว้โรยก้นบ่อไง
เหรอ
ก็
อื
ตามหลักเลี้ยงปลาโรยก้นบ่อก่อนแต่บ่อนี้มันนานแล้ว
ม เออ
โรยไปกระสอบหนึ่งครับเพิ่มเพื่อเอาเจียนในดินเดี๋ยวเดี๋ยวจะกระพังจะออกไปดูเราเคยเห็นน้ำพุโซลาร์เซลล์ไหม
เคยเห็น เคยเห็น
เนาะนรกเนาะ
อืม อืม
มันจะไปติดกับกันเลยใช่ไหมครับเนาะติดกับแผงกับน้ำพุเนาะ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวไปหาดูสักอุปกรณ์สักเครื่องหนึ่ง เสียเงินอีกแล้ว
พุ่งไป <laughs> เบิ่งครับ ปลา โอ้โห ลอยเป็นแพเลยครับ ปกติบ่เคยเห็นแบบนี้จักเทื่อครับ นี่ครับ นี่ตายแล้วก็มี นี่ตายแล้วตัวหนึ่ง อืม นี่คือกลุ่มปลาตะเพียนครับ กลุ่มปลาตะเพียน เพิ่นลอยคอแบบนี้เลย อืม โอ้ หลายคักครับพี่น้องพุ่นน่ะ บ่รู้ว่าจะรอดหรือบ่รอด พุ่นทางนี้ พุ่นทางนี้ก็ลอยคอ อืม อืม ทางนี้ครับ ทางนี้ก็ลอยคอมาคือกัน เปิด โอ้ ลอยคอหลายแท้เนาะ
ว่ามื้อเช้านี่จนจนกั้มเลยนี่
แถวนี้นั่น
เออปรากฏนี่บ่รอดเลยล่ะนะ
ตาบ่ตีเงินบ่
เออ ฮะ
ยังไม่ลอยครับจะให้ปลาบึกลอยนี่ เห็นมันตีน้ำอยู่
อันที่เห็นลอยๆน่ะคือปลาอะไรน่ะ
กดเหลืองครับ
อันที่ลือแล้วกลับแล้วมื้อนี้ขอขอยกเลิกกันเด้อพอดีอันข้อยสิไปจองสถานที่ใหม่ให้ลูกข่อยแต่งงานนะเพราะว่าอยู่สวนน่ะฝนมันนั่นสิตก
อื ม นะครับ อย่างหลายเลย
เออขอยกเลิกก่อนเพราะว่าไอ้ไอ้พี่ละมื้อได้สี่ห้ามื้อแล้วแต่ว่าข่อยสิไปจอง
มันลอยคอ โอ้โห
ใหม่แล้วเพราะว่าอยู่สวนน่ะพยากรณ์
ตาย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 
แต่ตอนนี้ก็ป่า
แบบนี้
นอกนอกน้ำมันมันล เต็มบ่ออยู่นี่ ข้อยกำลังอั่น
อื้อหือ
ขาไว้อีกนะ
นะครับ เป็นแพเลยครับ ลอยคอตายแล้วก็มี ทางพุ้นหลายครับ
มาร้อยก้อน มันขนคราบน้ำมันมาเลยเนี่ย ข้อยก็เลยเผาฟางอยู่ ฟัง เผาฟางอยู่ เอามาโยนไปโยนไป กะว่าจะมันกินไปเรื่อยๆ กินไปเรื่อยๆ แต่ที่นี่มัน
โอ้ พุ้นนะครับ
ฟื้นแล้ว มันเหลือบ่หลายดอก เหลือประมาณสักกระป๋องอะไรเนี่ย พวกไอ้มาซอยเอาไปกิน เออ ทีนี้ว่าจะเผา
นี่ก็ลอยอยู่
มันเป็นวันอาทิตย์ไง แล้วบ่ได้ไป
ยังบ่ตาย
หา ผอ. เพิ่นไปเปลี่ยนสถานที่ เพราะว่าพยากรณ์อากาศว่าหก หกถึงสิบ จะมีพายุโซนร้อนน่ะนะ แฟนก็เลยว่าให้เปลี่ยน
ยังหลายครับ
แฟนมาวันที่ห้าพุ้นน่ะ หลังวันที่ห้ามันยังสินวด
เมื่อกี้ตัวใหญ่มันบ่อนตามรถอยู่หั่น
มันอันง่วงมื้อเช้านี่อันปลาอีสกน่ะ ปลาบึกน่ะ
ครับ
สามสี่ตัว มีตัวใหญ่พงาบพงาบ แต่ที่ต้นนี่ตัว
อืม
ปรากฏตัวเขาแขนเนี่ยมันเลยแบบ มันท่าทางจะบ่รอดเลยพี่โรด
ครับ
รอดแล้วพวกกูน่ะ
นะครับ
สากสากมันยังบ่ทันได้เน่าเลยเหรอน่ะ พากันน่ะ
ตัวใหญ่ยังบ่ได้อาจจะบ่รอดนะมัน
สีดำนี่บ่ฮู้ว่าปลาหยัง
ใช่ ไอเอาห่วงยางลงไปตักขึ้นมา
น่าจะปลานิล
มันก็ลูกมันหลายแต่ปลามันเน่า
ไม้ไผ่อะ พี่แดงขึ้นเรื่อยๆ ไม้ไผ่น่ะขึ้นเลยพี่
ให้มันเผาสุก
ไม่ ขึ้นก็เผาเลย
นี่ พะงาบพะงาบอยู่แล้วก็ได้
โอ้ย ไม่ลาบอยู่
ใส่เกลือลงไปมันก็เป็นสั้นแหละแดง ปรากฏมาให้ในแก้วจักโตนึงมานี่อันแดง
ต้อง ต้องเอาเนี่ยตักเอา ลงเอาบ่ได้ดอก
ปลาขาวมันเอาไปกินในวิโรจน์ ปรากฏนี่มันมีสองโตมาปั่นกันคนละโต
ครับ
ไปใส่ลูกนี่มาปรากฏนี่มันนี่ ปรากฏตัวใหญ่มาเอาไปแกง
เอาไปให้นารัต นารัตเขาขอ
แม่ปรากฏอร่อย แม่จะแกงใส่บวบเราอยู่ เนี่ย
นี่ตะเพียน
ปลากดเหลืองเนี่ยอร่อยไหม ไอ้แก้วไม่ยืนตรงนี้ ตักเอาได้ที่ลูกนี่
เอา เดี๋ยวแก้วไปกระต้น ให้พี่แดงให้
ไปไหนลูก
ไปซื้อของ
ซื้ออะไร
นี่ครับ นารัตอยู่นี่ นารัตอยู่นี่
มา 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 ไปใส่แก้ว ไม่ต้องไปลูก ให้กับเขากินเขามันสวยเลยนะ ซื้ออะไรต้น
ชมพู่
ไปซื้อคนเดียวเลยลูก
ป๊าดโธ่ พุ้นน่ะ อืม
แข็งแล้วบ่อ้าย
ใกล้แล้ว พอดีอร่อย
พอดีอร่อย
นึ่งก็อร่อย ปิ้งก็อร่อย
เออ
มันค่าเงียงมันลูก
เอาได้ไปเฮ็ดปลาแดก
ปันกันไปกินลูกเขาจะมาซอย
อืม พูดอ่ะ
ว่าแต่ตายดีนะตายตายแต่ว่าตายแน่นอน
ปลากดเหลือง โอ้
เอาไปไอไปเอาบัวมาแกง
อืม
นั่นนะมีไอ้สองตัวปันคนละตัวว่าแต่ปลาขาวปันกันไปกิน
ผลธรรมชาติครับ เมืองย่านหลายตัวครับเช่นนี้ยังขึ้นมายังหลายยังหลาย
ไปคนละคนละอย่างได้งาม
โอ้โห พูดนะครับ
ปลาส้ม
อันนั้นปลาตะเพียนแม่นบ่
ปลาตายเลยปลาตายก็ได้ตายแล้วไหม
<laughs> โอ้ นี่คือ เพิ่มออกซิเจนเนาะ อืม
เนี่ยนะครับเนี่ย
เออ
ออกซิเจนธรรมชาตินะครับเนี่ย
<laughs> โอ้
เพิ่มได้ป่ะครับเนี่ยนี่นะเพิ่มได้อยู่ป่ะ
ได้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  ได้ดีเลยแหละ อืมเอาสั่นเลยเนาะ
เอาเชียร์นะบาทเอาเชียร์กันตัว
<laughs> เออ แล้วไปแล้วบาดเดียว นะครับ ผู้อามเลย
ปลาขาวนี่
อือหือ
เอออะไรเลย ปรากฏตัวนี้ไหม
ฮะ กดบ่
เออแข็งแล้ว
ปาดโธ่
แข็งแล้วปรากฏตัวนี้ฮะ
เออ
มันไม่ได้รับตัวนี้
ตัวบักใหญ่เนาะ อือหือจะเสียดาย จุ่มนี้เด้ ปลาขาวหน่อย
ขาวหน่อยครับปลาตะเพียนตัวนี้
อืม โอ้ ผู้อามเลย ยังหลายเนาะ
ก็ยังกินหัวหางยิ้ม
แม่นบ่ ยังกระดุกดิกอยู่บ่
นึกดิกอยู่
<laughs>
อาการละแล่
ยังรอแร่รอแร่อยู่ติ <laughs>
เจ้านี่นะตายแล้ว เจ้าหัวปลาไอ้ปลาบึ้งมาสัตว์
อาการล่อแร่อยู่ครับ
เป้าเล่เลิกเลิกกับลูกข้างลูกข้างนอกแล้วมันก็ได้
อืม <laughs>
มาช่วยแม่โคตรปลาแม่จะตายว่าจะ
เออ
เก็บผ้าจะเบิดข้างหลังนู่นน่ะ
อืม
เพราะว่าเมื่อเช้านี่มัน
เออครับก็ได้
ห้าห้าห้าคนแม่ อันนี้มันลงเลยเนี่ย ถือว่ามันลงหลัก
อืม
น้ำมันได้ที่ แต่ว่าทำลายตัวนี้เดี๋ยวน้ำมันเนี่ย
ปลาดุกตัวบักใหญ่เลย
นี่มันถือว่ามันยังยังไง
ปลาดุกปลาตะเพียน
มันลอยได้อยู่
อื
เจ้านี่ท้องภูเขาอย่าง
ม พู้นน่ะ ปลาโถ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  ลอยคอเต็มบ่อเลยครับ พู้นน่ะ ที่เห็นลายๆนี่บ่แม่นหยังนะครับ ปลาครับพู้นน่ะ เป็นจุดเป็นจุดอยู่นี่ครับ ปลาทั้งนั้นเลย นะครับ ขึ้นมาลอยคอ โอ้
ผมปอดมาสู้ออกซิเจนสู้ ออกซิเจนครับผมออกซิเจน
ได้หลายบ่
ยังครับยัง
โอ้พุ่นน่ะป๊าดโถโถโถ
เบิ่ง เบิ่งอาการนั้นมันรอเรืออยู่
อืม แต่ว่าปลาดุกบ่เป็นหยังเนาะ
เออลูกทุนเนี่ย ถ้าตามสภาพมันเหลียค่ะ
<laughs> เอ อ <laughs>
ปลาอีโชกปลาขาว
ครับ
ปลาพ้น
มะขาว
ว่าปลาดุกมันบ่ไหววันเลยว่ะ
เออ ทนขนาดปลาดุกนี่
ทุกคน
อืม
ปลาก็ มาไม่บ่
มันจากหนาวๆแล้วมาร้อนน่ะเนาะ จากหนาวๆมาร้อนกะทันหันน่ะ
ปลานิลตายยากสุดเลย
อืม
ไอ้แน่แล้วละ
พุ่นน่ะเออ
ยังเต็มอยู่แม่ร่อนน่ะแม่อันแดงอ่ะ
ครับมันมันปรับอากาศอยู่ครับมันมันไข่แดงเพราะว่าผู้เฒ่าเดี๋ยวว่ามันบอกใครแล้วมันเฒ่ามันจะตายอย่างเดียว
แล้วรอดยังลอยอ่างอยู่ว่ะ
มันปกติครับ แต่ให้มันปรับน้ำได้ก็โอเคแล้ว
อืม
เดี๋ยวก็ปรับสภาพเพราะ
เดี๋ยวรับลอยหน้าไปเป็นออกซิเจนไหนในโส
แต่ตอนนี้อันผู้เฒ่าเนี่ยว่ามัน มันปรับไว้มันจะตายอย่างเดียวแล้วมันเศร้า
มื้อเช้านี่หั่น
เออมาฮ่าฮ่าฮ่าทีเดียวขึ้นมาตายอย่างเดียวเลย
ตกใจเบิดเจ๊ปลาเจ๊ตายเบิดบ่โหจะเด็กไปใส่แล้วเนาะมันหลายคัก
ว่าจะไปห้องประแดกหมดแล้ว
แต่แดงก็ไม่ไหวเด้อมันหลายปลาเป็นแสนเนาะ
อืม
เป็นแสนโตวะ
ลูกมันอีกเด้มันหน่อย ลูกมันจะเกิดหลาย
โอ้ บ่เคยเห็นจักเทื่อเนาะครับเนาะแบบนี้เนาะ หาก็เป็นปีแรกนี่เนาะ
นี่น้ำมันมาเลยแดง
บาดโธ่ครับ
เจ้าไปบังเตี้ยเอามาดูว่าทางแล้วล่อไอ้
กลุ่มปลาตะเพียน
ดำๆ
อย่างหลายเลย พุ่นน่ะ อืม เพิ่นขึ้นมาหายใจ หายใจบนผิวน้ำ นะครับ อ่าทางนี้แฮ่งหลายคัก พุ่นน่ะ โอ้ แสดงว่า
ว่างมาลงอุปกรณ์นี่เนาะวิโรจน์เนาะ
ครับ
แต่สามมือนี่แหละมือที่สองที่สองที่ยามือสามนี่แหละผู้อาม
อืม อืม นี่ก็ การเติมน้ำครับ เติมน้ำเพิ่มออกซิเจน พู้นน่ะครับอย่างหลายเลยเดะ เพิ่นขึ้นมา ซึ่งซุปีนี่ ซุปีบ่เคยเห็นครับ หาก็เห็นปีนี้ ป๊าดโถ ๆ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  อย่างหลายเลย พู้นน่ะ อืม นะครับ
เสียเงินซื้อ ทั้งต้องมาเฮ็ดงานทั้งมาลงออก
<laughs> เออ
เฮ้ย
สันนิษฐานว่าเป็นเพราะฟางนี่เนาะครับเนาะ
ว่าสันนิษฐานละค่ะ นี่ค่ะค่าน้ำมันค่ะ
อืม
ไม่สันนิษฐานเลยใช่เลย
แม่นเลยติ
แม่นเลยเพราะตรงที่ไอ้ คุณป้าพิษยืนอยู่นี่คือคราบน้ำมันเบิดเลยค่ะเนี่ย
อืม นะครับ
เรื่องว่า สร้างเน่าเนี่ย
อืม
เพราะว่าเกิดน่าจะเกิดจากเครื่องจักรกลเขาแบบว่า
เน่าหน้า
แบบว่าไอ้น้ำมันเขาหัวนะ
ถ้าเป็นแถวบ้านเฮาอยู่ที่
ครับ
สงครามกับเอาน้ำเอาไอ้ เอาน้ำยางมานอกป่าแหละ
โอ้ เนาะ อย่างหลายเลยบาดนี้
หลายแล้วนี่
ฟางเพิ่น
ครับเป็นระบี
บ่ได้ย้อนลงหลายมันบ่แดงไอ้ซุ่มนี่
นะครับ
ซุ่มนี่เป็นเก่ามั้งนี่
ครับอันเก่าเบิดครับทางหน้ามันน่ะแม่นเลยไม่เบิดครับ
อืม
ไอ้ยุคพวกมันเรื่องมันน่ะแม่
ไฟก็บ่มาบัดนี้ ไฟบ่ล่ามมามันเปียก
<chuckles> พู้นน่ะเนาะ ทางนี้เป็นคราบเห็นเห็นเลย
ครับจระบีไอ้ครับน้ำมัน ครับมัน
น่าจะเป็นในพวกน้ำมันเครื่องของไอ้รถมันเวลามันอัดเนาะวิโรจน์เนาะ
ครับ
เวลามันอัดแล้วมันหัวนะ
อืม
มันก็หอย หอยอ้วนๆหอยพันยักษ์
หอยจูบ อืม <chuckles>
ซื้อพันยักษ์ได้มาปลูกมาปล่อยนี่
อืม
หอยแดง
หางานในเฮ็ดแต่เช้า <laughs>
<laughs>
ทั้งซื้อฟางมาทั้งจ้างคนคนขึ้นจากน้ำพี่น้องเอ้ยว่าอยากเล่าคนมีตังค์ คนมีเงินเหรอเป็นสิละ
<laughs>
เอาลงกระยากมาแห้งเลยเอา
อ่า คนมีตังค์มาอย่างนี้แหละจ้างซื้อฟางมาลงเสร็จแล้วก็จ้างคนขนขึ้นจากน้ำ
<laughs> <laughs>
ที่ห้างมะพร้าวเค็มเตี้ย
เออ
<laughs> โอ้
แน่นอน
<chuckles>
นี่แหละ
สู้ ซื้อฟางมาเผาทิมร้อยก้อนอ่ะ ซุ่มซุ่มร้อยหน้ามีจ้างก็มาขนคืนเนี่ยคิดดูมีตังอ่ะ
<chuckles> <chuckles>
ดีช่างหน่อยอยู่ครับ
เสี่ยต้นทำอะไร
กำลังจะงมนะรอดไหม
ฮะ
เดี๋ยวลองงมถุงก่อน
เหรอ ถุงอะไรอย่าง
ถุงปูนขาว
เอา อืม เติมปูนขาวป่ะ
ครับ
อ๋อ
บุ๋มบุ๋มไม่ละแม่นดูครับตลอด
อืม โอ้ อืมปูนขาว
ห้าสิบโลแล้วมันหนัก
บ่า
ครับ
อืม
แล้วเราบุ้มบุ้มมาละ
<laughs>
จะไม่ลงน้ำแล้วนะได้ลงคือเขา
บ่ ได้บ่น้ำพุอ่ะ
ไม่ได้ครับนรด
ทำไมอ่ะ
มัน
ไม่มี
ว่าไปซื้อที่ครูตระกูลทำไม่เปิด
เหรอ ครูสกุลธรรมเปิดสาย
เปิดสายครับใช่เขาส่งลูกเรียนก่อน
ใช่ เขาอยู่ไกลด้วยเด้
พรเจริญครับ
ใช่
แต่มันมีร้านแม่เขาอยู่ตรงนั้นเนาะ
อืม อืม หินขาว เพื่อปรับสภาพ
แล้วก็ตกเนี่ยไม่ตกมาตกตรงน้ำลึกๆ
อืม นั่นปลากดหรือปลาอะไรนะ
ตะเพียนครับนรด
เหรอ หงายท้องหงายไส้ <laughs> ปลาตะเพียน นี่ปลากดครับ ปลากดใหญ่ เอ้ยพุ่นน่ะ เป็นตลอดบ่น้อ เหมือนเพิ่นจะบ่มีแรง นี่ตัวหนึ่งครับ นี่ตัวหนึ่ง ตัวนี้บ่ใหญ่ปานใดเอาไปแล้ว ปลาโถพุ่นน่ะ อย่างหลายเลยครับ อื้อหือ เป็นแพเป็นฝูงแบบนี้เลย นี่ครับ คุณนะครับ ลอยขึ้นมาเต็มเลยครับพี่น้องครับคุณนะโอ้ ท่านใดมีความรู้ทางด้านนี้ก็ ช่วยแนะนำวิธีแก้ไขหน่อยเด้อครับเด้อ คลิปนี้ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับผม สวัสดีครับ